สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับบารมีหลวงปู่โตครับวันชัย วันนี้เราก็มา ดูวัดพลับกันอีกรอบนะครับมาซ้ำหายไปหลายวัน มาดูต้นตำรับพระเนื้อผง ดูนะครับ อย่างสวยครับตรงนี้ ขาวโบ๊ะเลยครับ ดูเนื้อดูอะไรครับ ไม่ต้องลงกล้องนะครับ หน้าพอ ครับเนื้อนี่จัดจ้านครับเก่งหนึกนุ่ม ดูใต้คอครับเป็นเส้นคมชัดเลยครับ ดูหน้าท่านดีๆนะครับมีหน้ามีตา ดูหูท่านครับคมชัดลึก เห็นไหมครับหูด้านนี้จะใหญ่กว่านะครับ ดูครับ ดูธรรมชาติการเปลี่ยนแปลง นะครับ รอยปีรอยแตก พระผ่านอายุดูครับ เม็ดขาวเม็ดดำครบชุดครับ ดูครับเนื้อนี่จะ แตกลายงาด้วยนะครับ รับมวลสาร หูเข่าท่าน คมชัดลึกเลยครับ หัวเข่านิดขึ้นสูงมาเลยครับ สมาธินะครับเนี่ย สมาธิใหญ่ เนื้อนี่เหมือนพระสมเด็จเลยครับมันระฆัง ไม่ต้องพูดนะครับ ดูเอาเองครับ ดูตาเป่าพอครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ดูครับเนื้อที่งอกที่ผุดขึ้นมาตามมือตามหน้าอกท่าน ศอกแขน เนื้อเก่งมากครับ ดูเมาลีท่านครับ ปูนขาวเลยครับดูครับ มีเนื้องอกออกมา ครับดูรอยปีด้านนี้ฝั่งนี้ครับ นี่ครับพระเกิดจากธรรมชาติการผ่านอายุ เก่งมากนะครับเนื้อนะครับรอยปีรอยแยกรอยแตก สวยครับตรงนี้ ผมจัดลึกแชมป์เลยนะครับ เก็บไว้นานแล้วครับ วัดพลับนะครับไม่ใช่วัดอื่นนะครับ สวยครับนะครับดูด้านหลัง รอยปีรอยแยกในเม็ดมวลสาร ครับรอยแตกรอยงารอยลาน สวยครับ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาลงกล้องให้อีกทีนะครับ วันนี้ก็เอาตอนนี้พอครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บารมีหลวงปู่โตวันชัยเรือแก้ว นะครับไม่ผิดหวังครับเดี๋ยวผมจะเอาพระมาลงให้ชมอยู่ตลอดนะครับ ขอบคุณครับ สวยครับ